ก็คือว่าของหมอพันธุ์กับหมอกุ๊กนี่ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ค่ะถูกข้างบนข้างล่าง
อืมครับผม
ล่างก็จะเป็นเลขทะเบียนรถ
ครับเลขทะเบียนรถสองศูนย์
<laughs> บนก็จะเป็นเลขที่หมอพานฝันแล้วก็จะมาตีเลขกัน
ครับครับผมก็คือห้าสองกับสองศูนย์เนาะนะครับก็มีท่านผู้ชมแล้วก็
นะ ค่ะ
เอฟ ซี ทางช่องนี่มีโชคมีลาภกันหลายท่านอยู่
ค่ะก็มีหลายท่านคนละ
นะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
หมอกุ๊กนะครับผม
ะ
สวัสดีค่ะ
เนาะวันนี้ก็มาตามแนวทางของหมอกุ๊กแล้วก็หมอพานนะครับรอบก่อนได้ไปแต่เลขวิ่งเลขเด่นเนาะ
ได้ไปแต่เลข
ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นสูตรคำนวณนะครับก็คือของหมอกุ๊กเนี่ยมีทั้งสูตรคำนวณแล้วก็มีทั้งเลขความฝันเนาะนะครับผมเนาะที่มาที่ไปของสูตรคำนวณนี่ก็แม่นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็งวดนี้ก็มาตามเป็นเลขความฝันของหมอกุ๊กนะครับผมแล้วก็หลังจากที่หลังจากที่เลขออกเนาะก็คือว่าของหมอพานกับหมอกุ๊กนี่ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
เด่น ค่ะ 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 ถูกข้างบนข้างล่าง
อืมครับผม
ล่างก็จะเป็นเลขทะเบียนรถ
ครับเลขทะเบียนรถสองศูนย์
<laughs> บนก็จะเป็นเลขที่หมอพานฝันแล้วก็จะมาตีเลขกัน
ครับ
นะ
ค่ะ
ครับผมก็คือห้าสองกับสองศูนย์เนาะนะครับก็มีท่านผู้ชมแล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ทางช่องเนี่ยมีโชคมีลาภกันหลายท่านอยู่
ค่ะก็มีหลายท่านคนละนิดคนละหน่อยก็เนาะตามกำลัง
นะครับผม อืม
ค่ะ
เขาจะเล่นกันนะคะ
ครับ ครับผม เนาะ
แล้วก็สูตรของพี่กุ๊กไก่เนาะ ถ้าเอาชุดเต็มก็เข้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เอาสูตรอะไรเนี่ย
ครับ เดี๋ยวจะเอาสูตรเนาะสูตร
เออเอาสูตรมาดูก่อน
ครับครับแล้ววันนี้ที่ที่ต่องวดวันนี้เราจะมาต่องวดเป็นเลขอะไรดีครับหมอกุ๊ก
อันนี้ก็จะเป็นสูตรเนาะถ้าตัดสูตรมันก็จะเยอะถ้าตัดก็คงเหมือนคราวที่แล้วมันจะตัดออกเยอะนะคะ อันนี้เอาเอาที่มันมีอยู่กับความฝันที่เรามีเนาะ
อ๋อ ครับครับผม
นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขอพูดความฝันว่าจะไม่พูดแล้วแหละ
ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้แบบถ้าจะให้ก็อยากจะให้ปังกันหมดเนาะ
อืมครับ
นะคะ ฝันว่ามีเห็นพระเกจิอาจารย์
ครับ
นะคะ ท่านมาท่านมาแล้วท่านบูชาหรือท่านได้เป็นผีเสื้อ แต่สีสวยมากเป็นเพชร
ครับ
ระยิบนะคะ แล้วก็มองท่านก็บอกว่ามองนี่สิ เอ้าทำไมนี่มันเหมือนเลขแปดดูดีๆ
อืม
ก็เลยว่าอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
มองเห็นไหม ถ้ามองไม่เห็นเอานี้ให้ หลวงพ่อให้ก็เลยชี้ให้ดูเป็นเลขสามศูนย์
อ๋อ
อืม ค่ะ
นะคะหลวงพ่อให้หนึ่ง
เป็นเป็นพระเกจิเกเกจิอาจารย์
จะเป็นเกจิอาจารย์นะคะ ก็เลยว่าถ้าจะให้มาตีในความฝันเนาะตีความฝันเกจิอาจารย์ก็จะเป็นนี่แล้วก็จะเป็นเก้าสำหรับหมอหมอกุ๊กตีเนาะเก้าก็จะมีสามมีศูนย์ก็จะเป็นเก้าสามศูนย์
ค่ะ
อื
อืม
นะคะถ้าจะให้ตีเนาะ
มครับ
แล้วที่พระอาจารย์บอกว่าแปดตั้งแต่ที่แรกล่ะค่ะ
อ๋อครับ
ทีแรกมองมันเป็นถ้าเก้าสามศูนย์ก็ที่ที่ตีหมอกุ๊กตีก็จะมีสามแปดแล้วก็สามศูนย์เอาพระมาใส่ก็จะเป็นแปดอะไรสามแปดเก้าศูนย์
อืมครับ แปดเก้าศูนย์
แล้วก็เก้าสามศูนย์
อืมเก้าสามศูนย์
อันนี้อันนี้คือตีความฝันนะคะ
แปดเก้าศูนย์
ครับ
หลักที่อาจารย์ที่พระเกจิให้เนาะ
อืม แล้ว
ก็คือ
พระเกจิเป็นใครหมอกุ๊กทราบไหมครับ
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าท่านมาแบบเราไม่รู้เลยอยู่ดีๆท่านก็มา
อืม ครับ
นะคะไอ้ที่มันหล่นลงมามันหล่นจากจากเหมือนเหมือนผีเสื้อแล้วมันบินมาแต่ผีเสื้อผีเสื้อปกติของเราจะมีสีนั้นสีนี้ใช่ไหมแต่ผีเสื้อตัวเนี้ยมันเป็นมันแบบเหมือนมันมีเพชรมันไฟมันยิบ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 อย่างเงี้ยฉันว่าเนี่ยมันอยู่ที่ตัวนี้แหละว่าอย่างนี้
ครับ ใช่ครับผม อืม ครับ ครับผม อืม แล้วพระอาจารย์ท่านก็เอาเลขมาให้
เอาเลขมาให้ก็เลยว่าให้จะให้ตีตีไม่เป็นหรอกเอานี่ดู
อื
ก็เลยดูก็เป็นดูแล้วเป็นเลขสามศูนย์
ม อ๋อท่านยื่นให้ดูเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นเลขชัดเจนเลยในความฝัน
ค่ะยื่นให้ดูเลยจากที่อยู่ที่ตัวผีเสื้อเลย
ค่ะเป็นเป็นตัวสีหนังตัวหนังสือสีอะไรคะพี่กุ๊กไก่
อ้อ
ในฝันค่ะ
ในฝันมันแบบเหมือนจะแดงไม่แดงอ่ะแต่มัน รู้แต่ว่าชัดอ่ะ
อืม
อืมค่ะ
ครับมันชัด
<laughs> มันชัดนะคะ
มันเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
อืม ครับผม ไม่แน่อาจจะเป็นปู่ชีวกท่านเนรมิตมาก็ได้เนาะ
อืม
นะครับ เนรมิตมาเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ในในคืนเดียวกันก็ฝันว่าได้ตีหนู
ครับ
คนเป็นยี่สิบเขาก็ตีไม่ได้แต่ให้เรากับตีหนูได้แต่ตีหนูสามครั้งถึงได้หนูมาหนูตัวใหญ่มากนะคะ
ครับ
ก็ในตีก็จะเป็นหนึ่งสาม
อ๋อ แย่งกันตีใช่ไหมครับในความฝัน
ในแย่งกันตีเขาตีไม่ได้แต่พี่ตีได้
ครับ ตี ตีอยู่เลยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ตีอยู่เลยตีสามครั้งครั้งที่สามหนูอยู่ก็ได้หนูตัวเบ้อเร่อเลยหนูตัวใหญ่มากไม่เคยเห็น
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
คนอื่นตีไม่โดนเลยใช่ไหมคะ
นะในคืนเดียวกัน ไม่โดน
เออครับผม
อืมค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าฝันฝันคืนเดียวกันกับหมอฟันตื่นมามาพูดความฝันเฮ้ยวันนี้ฝันดี บอกเลยว่าฝันเป็นนิมิตที่เราฝันนี่ดีบอกว่าดีเลยล่ะ
อืม ครับ ครับ
ฝันนี่ดีเลยอ่ะ
อืมครับผม
ก็เลยว่าเอ้า เดี๋ยวจะไม่บอกใครขนาดไม่จะไม่บอกกันนะเนี่ย
อืมค่ะ
ครับ ครับผม
<laughs> ก็อยากจะให้ถ้าจะให้เนาะเป็นแนวทางอยากจะให้ปังกันเนาะอยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ
ครับผม ครับ เออ ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีเนาะ เพราะว่าหลังจากที่หมอกุ๊กฝันเห็น อาจารย์เกจิอาจารย์มาให้เลขปั๊บ พอถัดมาฝันในคืนเดียวกันเลยฝันว่าได้ตีหนู
ใช
อืม่
เออ ไม่แน่
แต่ว่าเลขก็คล้ายๆกันสามศูนย์กับสามหนึ่งเนาะค่ะ
ไม่แน่เลขตัวนี้อาจจะอยู่แล้วก็ได้เนาะหมอกุ๊ก
ค่ะ ไม่แน่อาจจะอยู่ถ้าจะให้
ค่ะ
เออ
ตีตีสามตัวหรือจะเป็น สามหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งสามอันนี้อันนี้พูดเนาะในความคิดนะคะ
อืม ครับ ครับผม ก็คือไม่แน่ตัวที่หมอกุ๊กฝันนี่อาจจะอยู่แล้วก็ได้เนาะ
ก็ ค่ะหรือว่ามีท่านไหนอยากจะไปตี ดูเนาะ
ค่ะ
ว่าจะเหมือนกันไหมนะคะก็ให้ไปลองให้ไปพิจารณาแล้วก็ตีดูว่าจะได้เลขตัวไหน
หรือว่า ค่ะ ตีเป็น ค่ะตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะใครตีตัวไหนยังไงเนาะฝันว่าได้ตีหนู
อืม
ค่ะ
คนยี่สิบสามสิบตีหนูไม่ได้ แต่พอวิ่งมาแต่ หมอกุ๊กตีได้
อืม
ตีสามครั้งครั้งแรกยังไม่อยู่ครั้งสองมาอยู่ครั้งที่สามอยู่เลย
ครับ เสียตายไปเลยนิ่งไปเลย
อืมค่ะ
นิ่งไปเลย
เออ ครับ
ก็เลยว่าหนูตัวใหญ่ก็เลยเอ้าทำไมฝันในฝันดีนะมาดูความฝันก็ฝันดี
ค่ะ
ครับ
นะคะ
แต่ว่าถ้าไม่ตีเลขก็เป็นแบบว่า ที่พระอาจารย์ให้มามันอยู่แล้วอย่างงี้น่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
มันอยู่มันไม่ไปไหนอืม
อืมถ้าให้ตีเป็นตัวเลขเนาะ ค่ะ
เพราะว่าฝันเห็นพระอาจารย์ก่อนในคืนเดียวกันนะฝันเห็นพระอาจารย์ก่อนแล้วค่อยมาฝันตีหนู
อืมค่ะ
อืม ครับ
คืนเดียวกันเลยเนาะค่ะ
ก็เลย คืนเดียวกันนะคะก็เลยว่าโอ้โหทำไมฝันดีขนาดนี้ตื่นเช้ามายังยิ้มเลย
อืม ครับ
ตัวเนี้ยจะจำไว้ตัวนี้จะจำไว้
อืม
ครับ
ค่ะ
จะจำไว้ จะไม่ลืมตื่นขึ้นจะไม่ลืมนะคะ
ครับ อืมก็ต
ก็อยากจะให้ฟังเนาะถ้าใครอยากจะฟังก็เสริมดวงปัดเป่านะคะ
ค่ะ
ครับ
ทำบุญสร้างบารมีให้กับตัวเอง
ครับ
ก็มีคนที่เขาโทรเข้ามาเมื่อวานเขาบอกว่าหมอกุ๊กแนะนำให้สวดมนต์แล้วก็เขาตั้งแต่เกิดมาเขาบอกว่าไม่เคยสวดมนต์เลย
ค่ะ
อืมครับ
อืมค่ะ
นะคะไม่เคยสวดมนต์ก็เลยส่งบทสวดมนต์ไปให้เขาแล้วเขาก็สวดมนต์เขาก็ฝันได้เมื่อคืน
ครับ
เขาบอกว่าหมอกุ๊กเขาฝันได้เขาบอกว่าฝันทั้งคืนเลยผ่ามะเขือใช่ไหมที่เขาเคยเอาไว้ใต้ใต้โลงศพอ่ะ
อืมค่ะ
อืมเขามาผ่าเขาว่าพอผ่าออกมันเป็นเลขแปดห้าอันนี้เขาฝันเขาบอกนะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืมมันเป็นเลขแปดห้าหมอกุ๊กก็เลยว่าเขาไม่เคยฝันดีอย่างนี้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยจำได้ไม่เคยฝันแบบนี้เลย
ครับผม
แล้วเขาก็บอกจะสัญญาสวดมนต์ตลอดไป
อื
เขาไม่เคยสวดมนต์เลยเขาทุกข์มาก
ม ครับ
จากที่แฟนไม่เคยให้ตังค์แฟนก็ให้ตังค์เขา
ครับ
นะคะก็แนะนำเขาไปเนาะบางคนเขาอยากปัดเป่าแต่เขาก็ไม่มีปัจจัยหรือค่าครูนะคะเราก็แนะนำให้อีกทางหนึ่งเนาะจะได้ช่วยกัน
ค่ะ
อืม
ไปให้เขามีสติในการนี่เนาะ
ครับผม
สมาธิของเขา
ครับ ก็คือเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภนี่ต้องเกี่ยวกับสมาธิแล้วก็บุญด้วยเนาะ
ใช่ต้องบุญด้วยคนที่เขาสร้างบุญสร้างทานเขาทำทานเนาะเขาทำทานเยอะเขาก็จะมีบุญนะคะ
ครับ
บางครั้งเอ๊ะบุญเราก็ทำมาเยอะแล้วเราทำไมไม่ถูกหวยสักทีแต่สุขภาพเราแข็งแรงนั่นก็คือบุญของเราแล้ว
อื
ค่ะ
ม ครับ
มันไม่คนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับผม
นะคะบางท่านก็บอกว่าโชคลาภแม่ไม่ค่อยจะต้องการหรอกตอนนี้แม่อยากให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
อืมครับ
นะสุขภาพกายสุขภาพใจเราแข็งแรงแล้วโชคลาภมันก็จะมาเอง
ครับผม
เขาก็บอกอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืม ก็คือแข็งแรง เดี๋ยว เดี๋ยวอย่างอื่นมันก็จะตามมานะครับ
ค่ะมันก็จะตามมาเราหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเนาะกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม
บางคนโทรมาหาทั้งพูดทั้งร้องไห้คนนั้นคือทุกข์มาก <laughs> แต่พอได้ได้ทำให้ปัดเป่าเขาก็ดีขึ้น
อืม ครับผม เนาะ อืมครับ
นะคะอย่างน้อยเราก็เออจากหนักเป็นเบาให้ช่วยเขาเนาะ
ครับผม
ก็จะได้เป็นบุญของเราแล้วก็ปู่ด้วย
ครับผม
นะคะ
อืม ก็คือหลัก ๆ ที่เข้าหาทางหมอกุ๊ก แล้วก็หมอพานนี่ ก็คืออยากหาที่พึ่งเนาะ
จะอยากหาที่พึ่ง
นะครับส่วนใหญ่ก็มีปัญหานะครับ
ค่ะก็มี
อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ
ใช่
นะครับ
บางครั้งก็ไม่มีที่ระบายก็โทรมาอ่ะเราก็แบบแนะนำเนาะเราก็อาจจะช่วยได้ไม่เยอะอย่างน้อยก็ได้แนะนำหรือพูดคุยกันบ้างอย่างนี้
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
นะคะก็จะ
ก็ช่วย
ดีขึ้น
ครับผม เนาะ ก็ให้ พิจารณาแนวทางของหมอกุ๊กเนาะแล้วก็เป็นสูตรคำนวณ
ค่ะ ค่ะ มีสูตรคำนวณ
ชุดชุดเต็มมีกี่ตัวครับหมอกุ๊กชุดเต็ม
ชุดชุดเต็มของหมอกุ๊กมันแปดตัว
อืมแต่ว่าหมอกุ๊กตัดออก
ตัดออก
ตัดออกเหลือกี่ตัวครับหมอกุ๊ก
ตัดออกให้มันเหลือสี่ตัว
อ๋อ
อืมหรือเราจะเอาชุดเต็มดีมันมีแค่แปดตัว
จะ อืมมันไปกลับแล้วมันจะเยอะนี่สิ
อืม เอาอย่างนี้วันนี้เราลงชุดชุดรองไปก่อน แล้วถ้าโค้งสุดท้าย เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ชุดเต็มให้คอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวจะมาลงชุดเต็มให้โค้งสุดท้าย
ใช่
<coughs> เนาะ
เอาเอาเอาชุดรองไปก่อนใช่ไหม
ครับเอาชุดรองไปก่อนอันนี้เป็นชุดประหยัดงบนะครับพร้อมกับความฝันนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาลงชุดเต็มให้นะครับเนาะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในในชุดเต็มของหมอกุ๊กเนี่ย ก็คือในในชุดเต็มของหมอกุ๊กมัน มันมันถูกทุกงวดไหมครับหมอกุ๊กชุดเต็ม
ที่ทำมาก็ถูกทุกงวด
อ๋อชุด
มันบางบางครั้งบางครั้งมันจะถูกไปคือว่าห้าห้างวดติด
อืม
แล้วมันก็จะเว้นไปงวดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะกลับ
อ๋ออันนี้หมายถึงชุดเต็ม
ชุดเต็ม
อืมครับครับผมแต่ว่าอันชุดชุดชุดประหยัดงบที่แต่ตัวละสี่ตัวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะหลุดอย่างนี้ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ใช่ค่ะ
อืมครับถ้างั้นเอาอย่างนี้ถ้า
อืม
เอฟ ซี ท่านไหนที่คิดว่าแปดตัวนี้มันไม่เยอะให้คอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าอยากอยากได้ชุดเต็มเดี๋ยวแอดมินจะมาลงให้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะให้คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าอยากจะได้ชุดเต็ม
ครับผมอัน ครับครับเพราะว่า
เผื่อจะได้ไปเป็นแนวทาง
ครับ
อีก
ค่ะ
อืมเพราะว่าชุดเต็มมันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ถูกมากกว่าชุดรองนะครับ
นะคะ ค่ะ
มีตัวไหนบ้างครับหมอกุ๊ก
มีหกสี่แล้วก็ห้าสามสี่สองสามหนึ่งค่ะ
หกสี่ ห้าสาม
ห้าสาม
สี่สอง
สี่สอง แล้วก็สามหนึ่ง
สามหนึ่งมีในความฝันแล้ว
สามหนึ่ง
เอามีในความฝันใช่ไหมเออ
นะคะ ค่ะ
อืมก็เท่ากับเลขเหลือสามหางใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ค่ะก็เหลือสามหางเพราะว่าอีกสามหนึ่งมันไปแล้ว เอาให้ถ้าถ้าเต็มมันก็จะเยอะเนาะ
ค่ะ
อืมครับครับผม
อืมอันนี้เอาไว้ชุดรองเอาไว้ก่อน
ครับครับผมเอาไว้
หรือว่าเราเพิ่มเป็นสี่ตัวอีกอีกจักตัวไหมคะพี่กุ๊กไก่
ถ้าจะเอาอีกสักตัว เอาสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
นะคะ
อืมครับเท่ากับเลขสูตรนี่มีสี่ตัวเนาะเด่นไปที่ตัวไหนครับหมอกุ๊ก
ถ้าหมอกุ๊กเด่นหมอกุ๊กจะชอบสาม
สามหนึ่งใช่ไหมคะ
สามหนึ่ง
อืม
สามหนึ่งกับสี่สอง
สามหนึ่งกับสี่สอง
เพราะว่าตรงกันกับความฝันเลยนะคะ
ใช
อื่ มสามหนึ่งกับสี่สองอันนี้ในสูตรคำนวณเนาะ
อืม
นะครับ ก็คือหลังๆมาหมอกุ๊กไม่ค่อยทำสูตรเป็นเลขสามตัวแต่ว่าจะทำเป็นสองตัวเนาะ
ค่ะ จะทำเป็นสองตัว ถ้าเด่นของเราก็จะมีศูนย์กับหนึ่ง
ครับ วิ่งอย่างนี้เนาะวิ่งออกกำลังกายเนาะ
วิ่ง ค่ะวิ่งวิ่งเด่น วิ่งออกกำลังกายแต่บางครั้งมันก็มาไอ้สองตัวนั่นแหละ
ศูนย์กับหนึ่ง อ๋อ
มันจับมาคู่กันได้เลย
อ๋อมันกอดคอกันมาเลย
เออกอดคอกันมาเลย มันเคยกอดคอกัน
อืม ครับ ครับ
อืมค่ะเหมือนเหมือนศูนย์หนึ่งอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม อ่าครับอันนี้ก็
ค่ะ
อย่าประมาทนะครับท่านผู้ชมเนาะบางทีเลขเด่นของหมอกุ๊กก็กอดคอกันมาได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ กอดคอกันมาได้ กอดคอมาสองตัว
นะครับ
กอดคอมาสามตัว มันก็กอดคอ
ครับ อืม มีหกสี่ ห้าสาม สี่สอง สี่ศูนย์เนาะแล้วก็สามหนึ่งเลขสูตรของหมอกุ๊กนะครับเรียกเรียกว่าสูตรอะไรครับหมอกุ๊กสูตรอันนี้
ค่ะ ค่ะสามหนึ่งเป็นเลข อันนี้สูตรคำนวณคือจากหลังที่เลขเราออกแล้ว อืม เราก็จะเอามาคำนวณ
ครับ
นะคะ มันก็จะมีค่าของมันว่าเราจะต้องนับว่า มันจะไปด้านไหนต้องมีขึ้นมีลงด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืมครับครับผมก็คือว่าถ้าหมอกุ๊กเนี่ยมีสมาธิคำนวณดีๆนี่เผลอๆอาจจะเข้าทุกงวดก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ใช่ค่ะ บางครั้งพอมามองเอ๊ะมันน่าจะมาแล้วก็มานั่งก่อนก่อนที่
อืม
แอดมินจะมาก็มานั่งดูก่อน ก็นั่งคุยอยู่ แต่ตัวนี้ชอบชอบตั้งแต่คำนวณรอบแรกแล้ว
ครับ
พอดีมาฝันนะว่าทำไมมันเข้ากับตัวนี้พอดีเลย
อ๋อมันตรงกันกับอันตี
มันตรงกัน
ค่ะ
หนูพอดีเนาะ
ค่ะที่ที่ฝันพอดีเลย
อืม ครับผม
นะคะ ก็อยากจะให้ฟังเนาะก็เหลืออีก ก็ดูกันเนาะเผื่อไว้โค้งสุดท้ายเผื่อมีโค้งสุดท้ายเผื่อใครอยากจะ ได้สูตรเต็ม
ครับครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ค่อย
ผม
ไอ้คอมเมนต์เข้ามา
ครับครับผมเพราะว่าชุดเต็มมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกเพราะว่าถ้าเราถ้าเราเน้นชุดรองเนาะเราไปตัดตัวที่มันถูกออกมันก็จะเสียดาย่
นะคะ ค่ะ ใช
นะครับ
คราวก่อนก็ไปตัดตัวที่มันถูก
อ๋อแล้วก่อนไปตัดตัวที่มันถูกออกเนาะหมอ
ค่ะ
เออตัดตัวที่มันถูกออกตัดจับคู่ไว้นี่เนาะเราก็ไปตัด
กุ๊กอืม ครับ ครับ ครับผมเราไปตัดตัวที่มันถูกถูกออกก็จะเสียดาย
ค่ะเราเราไปเน้นเลขเบิ้ลเกินไปเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
เนาะงวดที่
ครับ
ถ้าเราจับมาหมดอะเอาเลขเบิ้ลมาแล้วตัวนั้นมาแล้วก็จะได้
ผ่านมา
อื
อืมค่ะ
ไว้พอดีเราไปเอาเลขเบิ้ล
มครับครับ ครับ
เลยไปได้เอาศูนย์สองออกสองศูนย์ออก
ครับผมเสียดายเนาะแล้วยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของหมอกุ๊กโค้งสุดท้ายด้วยนะครับเนาะแล้วก็อยากได้ชุดเต็มก็ให้คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ
ค่ะอยากจะได้ก็คอมเมนต์มาเนาะขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ
นะครับยังไงก็ขอ ครับ ครับผม
ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะขอให้
ครับผม
บุญรักษานะคะ
ครับผม
ให้เงินไหลนองทองไหลมา เต็มกระเป๋าอึ่งตึงอึ่งตึงคือเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะสา
ครับสาธุครับ
ค่ะสาธุสาธ
ค่ะ
ุ
ไปขอบคุณหมอกุ๊กมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะสวัส
ครับ
ะ
ดีค่ะ
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของหมอกุ๊กนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณแล้วก็เลขความฝันนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ